สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ทุกท่านทุกคนครับ พบกันในช่วงเย็นๆของวันอังคารนะครับ วันนี้ 18 นาฬิกาพอดีพอดีเลย 6 โมงเย็นพอดีเนาะ ก็เลิกจากหน้าที่การงานก็กลับบ้านกลับช่องเนาะ หลายคนก็แวะซื้อกับข้าวกับปลานะ เป็นการช่วยเหลืออุดหนุนกันในภาวะอย่างนี้นะครับ วิถีใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำอาหารกันเนาะ ก็ซื้อสำเร็จกันนะครับ ก็อุดหนุนกันไปนะครับ บางคนทำกับข้าวช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็น บางคนก็ทำตลอดวันเลย ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ก็ยังพอมีวิถีชนบทเท่านั้นแหละเนาะ ที่ก็ทำกับข้าวกับปลากันเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ได้ยินได้ฟังข่าวคราวเกี่ยวกับน้ำท่วมก็เห็นใจนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางลพบุรีเนาะ แล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็คงจะเคลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ลพบุรี อ่างทองลงมาเรื่อยๆนะ น่าจะมาถึงนนทบุรี ก็ให้กำลังใจทุกพื้นที่นะครับ รวมทั้งทางกรุงเทพมหานครนะครับ สู้ๆนะครับ แม้โควิดก็มาแล้วยังไม่มีน้ำอีกนะครับ ทราบว่าในเดือนตุลาก็ยังมีพายุเข้ามาอีกอยู่นะ ก็ติดตามกันนะครับ ติดตามกันนะครับ ก็ให้กำลังใจกัน วันนี้จะพูดคุยกันเรื่องอะไรดี สอบถามกันเข้ามาในเรื่องของบล็อกไม้ บล็อกไม้นะครับ นะ บล็อกไม้ ก็ลงไปแล้วล่ะ บล็อกไม้ แต่ว่ามันก็นานนะ มันก็นาน เดี๋ยวเอามาทบทวน เพราะว่าแต่เสียดายนะ เพราะว่าอย่างที่นำเรียนว่ามันไม่ได้อยู่กันครบตลอดนะ มันก็หมด มันก็หมดไปครับ เพราะว่าผมก็อย่างที่นำเรียนว่าไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แบ่งปันบารมีก็ถือว่าอิ่มบุญนะครับ อิ่มบุญ มันก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยพอที่จะได้เห็นกันอยู่นะครับ บ้างนะ เพราะก็แบ่งกันไปหมดแล้ว แล้วก็บล็อกไม้เนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับ ไปอยู่ที่มาเลเยอะที่สุดนะครับ มาเล สิงคโปร์นะ ทางฮ่องกงก็มีนะครับ เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้นะ ในชุดนี้ไม่รู้ว่าในประเทศไทย ในพื้นที่ทางจันทบุรี ระยอง ชลบุรีนะ ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาเป็นรังที่เขาเก็บเยอะๆบ้างนะครับ สำหรับบล็อกไม้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตาประมาณหนึ่งก่อนนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะ บล็อกไม้เขาจะดูง่ายๆนะ คือเขาจะมีเส้นแบบนี้นะครับ มีเส้นไม้นะครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับ ไม้มงคลนะครับ บล็อกไม้มันก็จะมีทั้งที่มียันต์นะ ที่มียันต์ เป็นยันต์ต้นแบบ แล้วก็ที่เป็นหลังเรียบ แล้วก็เป็นที่พิมพ์ว่าหลวงปู่นะครับ นะ เนี่ยอย่างองค์นี้มียันนะครับ เป็นยันหนาๆนะครับ ยังไม่สวยงามหรอกเป็นยันหนาๆเส้นใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้นะครับ หนามากนะครับ พระ ยุคนี้เนี่ยจะหนามีความหนามาก แล้วก็ตะปุ่มตะป่ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวมาดู องค์อื่นนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ ในบล็อกเดียวกันนะครับ ในโทนเดียวกันในบล็อกเดียวกันอยู่นะ นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ มวลสารยังไม่ใช่ข้าวเหนียวสุกนะครับเพื่อนๆ มวลสารยังไม่ใช่ข้าวเหนียวสุก ก็ยังเป็น ยุคนี้นี่น่าจะมี เนื้อหลากหลายเข้ามา น่าจะมีปูนเข้ามาด้วยนะ เป็นดินสอพองอ่ะ ดินสอพอง แล้วก็มี เป็นพลายบ้าง เป็นบางบล็อกนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเพี้ยนๆกันไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะเพี้ยนๆกันไปบ้างนิดๆหน่อยๆ ดูนะครับ นี่ยันนะ เป็นยันอยู่เห็นลางๆ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่คือบล็อกไม้หน้าตาลักเอกลักษณ์ง่ายๆ คือแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะเชื่อมโยงต่อยุคกันไป อยู่เหมือนกันนะครับ นะบล็อกไม้ถามว่ามีตะกรุดไหมมีนะครับเพื่อนๆนะมีตะกรุดมีตะกรุด ตะกรุดก็จะเป็นตะกรุด ทองแดงก็มีนะครับ เป็นตะกรุดทองเหลืองก็มีครับ ตะกรุด เขาเรียกว่าตะกรุดนาคก็มีนะครับ ในตะกรุดนาคก็มี นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยสวยแล้วจะดูไปเรื่อยๆให้ดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยนะครับ บางองค์ก็จะมีอย่างชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ฟูๆแบบนี้ก็จะเป็นผงพายเข้ามา แล้วก็จะเริ่มมี บางอันมีน้ำว่านนะครับ น้ำว่านก็เริ่มมีในยุคนี้นะครับ ซึ่งปรากฏว่าที่ชัดเจนก็คือน่าจะเป็น 2508 นะครับ 2508 นะครับบล็อกไม้เนี่ยเริ่ม จัดขึ้นมาชัดเจนแล้วนะครับ นะ นี่นะครับ ยุคดินมานดินเจ็ดโป่ง 2506 มาต่อช่วงยกบล็อกไม้นะครับ ดูนะครับนี่ก็ใช่บล็อกไม้เหมือนกัน นี่นะครับ ดูนะครับด้านข้าง นี่ยันสาม ยันสาม บอกอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ยันสามนี่ ว่าเขาเกิดในยุคไหนช่วงไหนนะครับ เคยจานแต่พวกไม้เนาะอักขระอักขระ อันนี้ปรากฏอยู่ในขุนแผนนะครับ นะมันก็ต้องเป็นยุคเดียวกันนะครับ 2508 ถึง 2512 นะครับ นี่ยันสามนะครับ ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเอาเฉพาะที่มันไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆมันมีหลากหลายอยู่นะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่มีอะไรเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ก็ยังคงเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ ดูลักษณะนะครับ การหดตัวการแห้งการบิดตัวนะครับเห็นไหมครับ องค์พระนะครับ มันจะไม่สวยหรอกมันจะบิดเบี้ยวๆเป็นแบบนี้แหละ อันนี้หลังเรียบนะครับ มวลสารโหดมากนะครับ อันนี้กดมือนะครับ เห็นรอยนิ้วมือนะครับ เห็นรอยนิ้วมือ นี่เขาเรียกว่าบล็อกไม้นะครับ แต่ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนดูอันนี้สัดส่วนนะครับ สัดส่วนยังไม่เท่าไหร่ แต่บางองค์บางอะไรก็สัดส่วนก็เริ่มสวยเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มสวยงามขึ้นแล้วนะครับ มาดูองค์นี้เพื่อนๆครับนี่นะครับ เนี่ยบล็อกไม้ อันนี้คนละวาระนะ คือไล่กันอะสร้างไล่กันมาเรื่อยๆแต่อันนี้ดูนะครับ ความคมชัดเริ่มเห็นแล้วเริ่มมีมา แต่ดูนะครับ ดูองค์พระนะครับ อันนี้มันจะไปเลี่ยมกรอบยังไงเนี่ย ดูนี่ นี่ อันนี้อย่างนี้นะไม่มีมันเก๊ไม่ได้อยู่แล้ว อย่างนี้โรงงานมันไม่ได้ทำแบบนี้อยู่แล้วนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ มันไม่ทำมาอยู่แล้วนอนเพื่อนเนาะ นี่นะครับ ดูการบิดการเบี้ยวการที่เขาตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับ เนี่ยครับยัน หนาๆแบบนี้นะครับ ยันหนาๆแบบนี้ ครับ นะอันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่ง ยุคนี้จะเห็นยัน จะเห็นหลังเรียบ จะเห็นมวลสารก็จะเห็นเป็นน้ำว่านเริ่มพัฒนาการมาตามนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หน้าตาก็จะพยายามให้มีอยู่นะครับ หน้าตาเนี่ยจะพยายามให้มีอยู่นะ ดูนะครับ หน้าตาจะพยายามให้มี แต่ว่ามันก็อย่างว่านะเนาะมันรายละเอียดเยอะนะครับ ด้วยที่เป็นบล็อกไม้นะครับ ต่อจากบล็อกไม้ก็จะเป็นบล็อกหินมีดโกนนี่ครับดูนะครับบิดบิดเบี้ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ดูนะครับ แล้วก็มันจะมีที่เขียนที่คำว่าทิมนะครับ เขียนว่าทิมเฉยๆอยู่ไหนเนาะมันเหลือไหมเนาะ เขียนว่าทิมเฉยๆนะครับ นี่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 อันนี้นะครับ ดูนะครับ ดูสภาพที่เขาอยู่ มันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ยุด ติดเจดีย์ติดอยู่เจดีย์ติดอยู่ฐานโบสถ์ติดอยู่หลายๆที่นะครับ ก็ผมก็เก็บไว้ศึกษาอยู่นะครับ คือเขาจะลงรักเคลือบไว้ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ว่ากันด้วยบล็อกไม้นะครับ นี่นะครับ นอกจากจานเรียบแล้วก็ยังเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงพ่อนะครับ ไม่ใช่หลวงปู่หลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อทิม ผมลงไว้แล้วล่ะในคลิปก่อนเพื่อนไปย้อนดูนะครับ ย้อนดูเก่าๆตอนนี้มันเริ่มมีตัวอย่างน้อยแล้วล่ะเนี่ยนะครับ หลวงพ่อทิมเนี่ยครับ สุดๆสุดๆนะครับถือว่า แล้วก็มันก็ยังสร้างต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆอยู่นะครับนี่เห็นไหม เนี่ย มันยังสร้างต่อเนื่องอันนี้ ดูสีนะครับ เห็นไหมครับเป็นวรรณะใหม่นี่จะไปปูนกินหมากแล้วเห็นไหมครับปูนกินหมากเป็นน้ำ ออกสีแดงๆเนี่ยครับ นะครับเสน่ห์สุดๆนะครับใช้แบบนี้สบายใจ แบบนี้สบายใจสุดๆนะครับพุทธคุณไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องไปถกไปเถียงอะไรกันมากมายนะครับ แล้วก็เขาจะเป็นยังไงล่ะครับ มันมาเชื่อมต่อยุคนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ยุคที่ลงเคลือบด้วยยางนาเนี่ยมันเชื่อมต่อมากันอย่างนี้แหละครับ นะก่อนที่จะมาเป็น15เนื้อข้าวเหนียวสุก นอนเพื่อนเนาะเอาดูนะครับเนี่ย เคลือบยางนาเคลือบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็บล็อกไม้เหมือนกัน นะก็มีอยู่พอสมควรนะบล็อกไม้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทำกันมานะครับก็ถือว่าเป็นเสน่ห์แบบนี้สบายใจนะครับแบบนี้สบายใจ โรงงานเขาไม่ทำแน่นอนแบบนี้ไม่ทำออกมานะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับบิดๆเบี้ยวๆนะครับเห็นไหมครับเมื่อคราวก่อนเป็นแบบนี้แต่ปรากฏอยู่ในปุกพายนั่งกุมารนะครับเขาจะมีแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันเชื่อมกันอยู่นะครับเชื่อมกันอยู่ แม้ว่าจะเป็นคนละพิมพ์ละทรงแต่ว่าถ้าเป็นในวาระการสร้างมันต้องมีให้เห็นอ่ะมันต้องมีให้เห็นไปปรากฏอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันต้องมีให้เห็นเพียงแต่เราต้องรวบรวมแล้วก็ค่อยๆรวบรวมค่อยๆศึกษาค่อยๆสังเกตแล้วก็มันยังมีเชื่อมไปถึงบล็อกไหลหลุมนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะกำลัง จะเก็บไหลหลุมมาแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันไหลหลุมเนี่ยมันจะมีไหลหลุมอยู่นะ มันจะมีบล็อกไหลหลุมอยู่เพื่อนมันจะมีอยู่นะครับนี่นะครับไหลหลุมนะ นี่ตัวนี้กำลังจะสวยแล้วครับกำลังจะสวยนะยุคปลายจากต่อเนื่องจาก บล็อกไม้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยไหลหลุมนะครับ นี่ไหลหลุมนะอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าไหลหลุม เนี่ย ก็ถกเถียงกันเยอะนะครับไหลหลุมมีหรือไม่อะไรไม่ต่างๆว่ากันไปนะครับนี่ไหลหลุมครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ใช่บล็อกพวกนี้นะมันคนละอย่างกันแต่ว่าปรากฏอยู่มันก็อิงกันได้หมดนะครับอิงกันได้หมด ดูดแม่เหล็กติดด้วยนะนี่ โอเคนะครับหมดหรือยังเอ่ย มันก็ให้ดูประมาณนี้ละมั้งเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้ก็ออกไปโทนหนึ่งนะครับนี่บล็อกไม้ครับบล็อกไม้บล็อกไม้ตะเคียนบล็อกไม้มงคล นะครับ มีอันอื่นที่แปลกๆอีกไหมเอ่ยอย่างบล็อกอย่างนี้อันนี้ก็เพื่อนๆก็ได้ไปแล้วนะครับหนาปึกเลยนะครับ ในซองปัจจัยใส่ไปแล้วนะอันนี้เนี่ยก็ได้บุญร่วมบุญไปแล้วนะครับอันนี้ลง เป็นบอลฝุ่นนะครับบอลฝุ่นชุดนี้นะครับ เพื่อนก็ได้ไป แล้วนะครับ ยังมีอื่นๆอีกไหม ชุดตะกรุด ก็ใครที่ได้ไปก็หลายคนที่ได้ไปอยู่นะก็โชคดีไปนะครับ ผมก็ยัง ไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นตะกรุดแปลกๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ตะกรุดมันยังมีอยู่นะครับบล็อกที่เป็นบล็อกไม้เนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็เก็บไว้นิดๆหน่อยๆมันยังมีอื่นเดี๋ยวผมก็ต้องค้นอีกนะครับ เพราะเก็บไว้รวบรวมไว้ นี่เห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมบล็อกไม้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยนะครับ เนี่ยตะกรุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สีนี้นะเนี่ยสีนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยบล็อกไม้ สีนี้เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยบล็อกไม้เขาก็จะเป็นเซนๆเหมือนมันดูง่ายนะแต่ว่าความหนาความอะไรมันแล้วแต่จังหวะวาระที่เขาทำนะอันนี้หลังเรียบเลย ไม่มีอะไรกดด้วยนิ้วมือเห็นไหมครับ กดด้วยนิ้วมือกดด้วยนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับ กดด้วยนิ้วมือ แล้วก็จะออกเป็นสีแดงนะครับ ออกเป็นสีแดงนะครับ ออกเป็นสีแดง นี่ครับคราบนี้น่าจะเป็นคราบน้ำมันอะไรสักอย่างนะ จะเป็นคราบน้ำมันที่ลงในบล็อกอะเนาะ คราบน้ำมันลงในบล็อกไม่ให้มันติดบล็อกนะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อแท้ของปูน กินหมาก แล้วเนื้อนี้มันยังเชื่อมโยงไปถึงพิมพ์อื่นๆนะครับ เนี่ยพิมพ์อื่นมันก็เชื่อมไปอีกนะครับ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเนี่ยหน้าเทวดาเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยหน้าเทวดาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เชื่อมไปอีกครับ หน้านี้สวยนะครับ หน้านางหน้าเทวดาผมว่าสวย มี ชีวิตชีวาสวยงามนะครับ อันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อก็จะเป็นอีกหนึ่งอันหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมครับมันประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะวิธีการก็คงจะต้องเรียบเรียง มีเทียบใส่โน่นนี่นั่น เทียบยงเทียบยันว่ากันไปเป็นจังหวะจังหวะไปนะครับ นะแล้วก็บางอย่างมันก็เชื่อมมา ในที่สร้างนอกวัดเนาะวัดไผ่ล้อม ที่เขียนว่าอะไรนะ ที่ระลึกสมโภชอะไรนะฉลองอะไรนะครับ มันมีอยู่นะครับบล็อกไม้ก็มีอยู่ ก็แสดงว่าบล็อกไม้เนี่ยสร้างมา 2,500 506 ก็อาจจะมีนะครับ อาจจะมีก็จะเป็นเนื้อดินน่ะ แล้วก็มาชัดเจน 2508 เรื่อยมาไปถึง 14อ่ะ13 14 เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น พวกบล็อกหินมิดโกนบล็อกเหล็กบล็อก ทองเหลืองอะไรว่ากันไปเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็จะขยายดูเนื้อ นะครับสำหรับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องบล็อกไม้นั่นเพื่อนนะ ที่ขอมาก็จัดให้ตามนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้แค่ไหน วันนี้แสงนี่นะครับ คงจะได้ประมาณนี้มั้ง นี่นะครับ แค่นี้เนาะ นี่เลยนะครับนะครับ ก็จะนิ่งๆค่อยๆสไลด์ไปอย่างนี้เนี่ย ดูมวลสารนะครับ นี่ยังมีเป็นปนๆมานะครับ มองไกลๆเป็นสีเดียวแต่ตอนนี้ก็ ยังเห็นสีอื่นแซมเข้ามานะครับ เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์ เพื่อนก็ดูบอลด้วยนะดูบอลดูเนื้อดูมวลสาร นะแต่ละคกมันก็ต้องมีเนาะเนื้อก้นคกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับนี่ลายนิ้วมือนะครับกด ข้างล่าง ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะครับผม โอเค มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เขาเคลือบยางนาแบบนี้นะครับ นะ จริงๆแล้วพระหลวงปู่ทิมก็ไม่ใช่เป็นพระที่ ลึกอะไรมากนะครับเพื่อนๆนะบางคนก็ต้องว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับจริงๆนะ ก็เหมือนเกจิทั่วๆไปนั่นแหละก็มีการสร้าง นะสร้างโดยวัดสร้างเองลูกศิษย์สร้างเองใครสร้างก็เจตนาสร้างมาถวายด้วยความศรัทธาก็สร้างมา บุญผ้าป่าบุญกฐินมันกี่ปีล่ะ มันอย่างน้อยๆในปีหนึ่งมันจะมีกี่อันนะก็คิดไปอย่างนั้นแหละเนาะ อย่างวัดแถวบ้านผมในสมัยนี้ผมก็ยัง ได้เมตตา ช่วยทางวัดทำโน่นนี่นั่นก็ยังไม่ใช่น้อยๆนะครับอันนี้หลวงปู่ระดับหลวงปู่ทิมเนาะ นะครับเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีแค่เท่านั้นเท่านี้นะครับมงคลหลวงปู่เยอะ รวมทั้งเครื่องรางด้วยโอ้ยดูองค์นี้นะครับเพื่อนนะ ดูอะไรเป็นอะไรดูสิ นี่แหละครับ เป็นอื่นไม่ได้หรอกแบบนี้นะเป็นอื่นไม่ได้ยังไงเขาก็ไม่ทำมาหรอก เห็นไหม ดูเนื้อเก่าเนื้อในนะครับมันมีชุดที่บินด้วยนะชุดที่บินที่แตกที่หักผมก็เอาไว้ดูเนื้ออยู่ศึกษาอยู่ มาดูองค์ที่บินที่บิดบิดเบี้ยวๆนะดูองค์นี้บ้าง นี่ ดูนะครับนี่เขาพยายามที่จะทำให้มีคิ้วมีหน้ามีตานะครับ สวยงามคมออกมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เนื้อก็จะมีน้ำว่านเข้ามาหน่อยๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ พระที่หักข้างในผมมองเห็นน้ำผึ้งเลยครับมันจะมีน้ำผึ้งด้วยนะครับเนี่ย น้ำผึ้งที่เป็นอาหารพลายนะครับ น้ำผึ้งอะไรต่างๆก็พอมองเห็นนะครับ ตัวนี้มีประกายของบอลเนาะเห็นไหมครับประกายบอลฝุ่นอะไรประกายอยู่เป็นระยิบระยับอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูองค์ต่อไป นะครับเดี๋ยวเวลามันจะเยอะนะครับ มาดูองค์นี้บ้าง นี่เลยนะครับ ออกเขียวๆออกบอลทองเนี่ยทอง บอลทองนะครับออกเขียวๆสารพัดที่จะเป็นครับสารพัดที่จะเป็น ก็อยู่ที่ ตามที่เขาอยู่นะครับตามวรรณะที่เขาอยู่เขาจะอยู่ตรงไหน ความร้อนความชื้นมีผลต่อหมดเลยนะครับมีผลทั้งนั้นครับ โอเคมาดูองค์นี้บ้างนะครับดูเนื้อองค์นี้ เห็นไหมครับพระบล็อกไม้มันไม่สวยหรอกแต่ว่า มันคมเข้มด้วยพลังที่แฝงอยู่ข้างในนะครับคือมันรู้สึกได้อะเพื่อนเนาะ นี่ครับ มันหมดไปแล้วนะอันนี้ผมก็พยายามเป็นรื้อๆมามันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูมวลสารนะครับอะไรเป็นอะไรไม่รู้เห็นไหมครับ สุดจัดสุดจัดนะครับเราพุทธคุณอย่างเดียว แม่ถ้ามีกล้องส่องขยายมันก็จะเห็นอะไรเยอะแยะมากมายอยู่เนาะ ผมกำลังรวบรวมบันทึกไว้อยู่นะครับว่าองค์นี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วาระนั้นวาระนี้เขียนไว้อยู่นะครับเขียนไว้อยู่แต่ละพิมพ์ก็พยายาม เดี๋ยวน่าจะมีสัก เอาไว้ให้เป็นแบบเชิงวิชาการสักหน่อย พยายามอยู่พยายามอยู่นะ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ ได้ยินเสียงนกนะครับเพื่อนนะเขาจะมาอย่างนี้ทุกวันนะครับนกถ้าเป็นช่วงเย็น อันนี้ออกมีน้ำเขียวด้วยน้ำว่านด้วยเนาะ นี่เลยนะครับ โอเค องค์ขาว ขาวมันก็จะมีอะไรปนอยู่ไม่ได้ขาวทั้งหมดนะครับไม่ใช่ขาวไม่ใช่ขาวจินดามณีขาวพุทธคุณเหมือน วาระอื่นเนาะวาระ03เขาจะขาวแบบผงพายจัด ผงดินสอพองจัดนะครับดูองค์นี้เนี่ย อะไรบ้างก็ไม่รู้นะสุดๆสุดๆนะครับนี่ครับ ไม่สวยแต่ทรงด้วยพุทธคุณ อีกสักองค์หน่อยอันนี้ออก มีบอลทองประกายด้วยอันนี้นะ เนี่ยครับบอลเต็มเลยนะครับเอียงๆดูก็จะเห็นนะ เนี่ยครับเอียงๆก็จะเห็น เดี๋ยววันต่อไปคลิปต่อไปก็จะคุยเรื่องบล็อกไหลหลุมครับบล็อกไหลหลุม โอเคนี่นะครับ นี่เนื้อพระเห็นไหมครับที่ร่อนออกมามีประโยชน์หมดนะครับศึกษาได้หมดนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวดูองค์ที่เขียนว่าทิมหน่อยเดี๋ยวดูองค์ที่เขียนว่าทิมอยู่ไหนเนาะ องค์ที่เขียนว่าทิมดูเนื้อท่านหน่อย องค์ที่เขียนว่าทิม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 อยู่ไหนเอ่ย นี่องค์ที่เขียนว่าทิมครับ นี่คือองค์ที่เขียนว่า เอาอันนี้ไม่ใช่เกศาท่านบ่นี่ โอ้ไม่ใช่เนาะนึกว่าเกศาท่าน มันมีพระชุดหนึ่งนะครับที่ไปติดอยู่ในเจดีย์หรือติดอยู่ในฐานอะไรสักอย่างนะที่ได้มา มันมีอยู่นะครับผมก็เก็บอยู่พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ ก็คือเขาจะทำเป็นองค์พระสำเร็จแล้วเขาค่อยไปติดครับ แล้วก็จะลงรักเคลือบไว้ให้เป็นอันเดียวกันกับฐานนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับชุดนั้นนะยังเก็บไว้อยู่เดี๋ยวมีจังหวะดีๆนะครับ อันนี้ที่เขียนว่าหลวงพ่อทิมนะครับ ทำบุญกระเบื้องมั้งทำบุญวัดสว่างอินทรศิลามั้งชุดนี้นะครับเกลี้ยงเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ก็หาแทบจะไม่มีแล้วนะครับ มานึกเสียดายก็ตอนที่มันหมดแล้วเนาะคือพัดนี้มันมีวันหมดอยู่แล้ว โอเคนะครับนี่นะประมาณนี้เลยแล้วก็เนื้อแดงเนื้อแดงเนื้อแดง นี่เนื้อแดงนะครับที่เป็นแล้วก็เนื้อเคลือบนะครับเพื่อนได้เห็นนะครับเนื้อแดงเนื้อเคลือบนะครับนี่แล้วก็เนื้อต่างๆมวลสารต่างๆนะครับวันนี้โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เพื่อนนะก็นำเสนอได้ไม่หมดหรอกนะครับก็คงจะเท่านี้แหละนะครับสำหรับบล็อกไม้ครับไม้ตะเคียนไม้มงคล พระหลวงปู่ทิมนะครับในยุคนี้ 2508 ยาวไปถึง 14 โน่นเลยแหละครับอาจจะถอยหลังลงไปบ้างในยุคเนื้อดินเนื้อมวลดินมานนะครับหรือพายดิบนะครับหรือดินบางสามพยา757ปงเหล่านั้นนะครับนะยุคฝังกระดูกพายผงกระดูกพายก็มันก็มีเยอะมากมายก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าวันนี้คงจะมีประโยชน์มีเนื้อหาสาระพอที่จะได้เทียบเคียงนะครับบอกเล่า90บอกกล่าวก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณเนาะในการรับครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิมนะครับท่านได้ดูแลปกปักรักษาเราท่านทุกคนนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกที่วาราตรีครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ